มาถึงนวนคร
อ๋อตัว
ฝนตกพอดี
แห้งครับตัว
มืดตึบเลย เนี่ยครับฝนฝนเอ่อปทุมธานีแล้วนวนคร โอ้ โอ้มีแถมฟ้าห้อง
ไอ้ตอนรถยางดีมันเปียกรถ
ฝนตกแห้งขนาดเลย นวนครทั้งฝนตกรถติดครับรถติด ฝนตกแห้งขนาดเลยรถก็ติดเนี่ย เราเราฝนตก รู้สึกว่าแหล่เหลือเกิน โอ้โอ้ไม่ไหวดอกปิดโทรศัพท์กัน